ฉันกับเมย์เดินทางมาที่ตำหนักเก่าริมน้ำเพื่อร่วมพิธี คืนคำ ที่อาจารย์เทียน หมอผีผู้มากอำนาจเป็นผู้ประกอบ พอเข้าไปในบ้าน กลิ่นธูปผสมกลิ่นเลือดแห้ง ตีขึ้นจนคลื่นไส้ แม่สี ร่างทรงของตำหนัก นอนอยู่บนแท่นบูชา ผ้าขาวคลุมตัวเปื้อนคราบเลือด อาจารย์เทียนบอกเราว่า ต้องใช้เลือดของคนเป็น เปิดทางให้วิญญาณที่ติดอยู่ในบ้านนี้ กลับสู่ที่ของมัน เขากรีดปลายนิ้วฉันกับเมย์ให้เลือดหยดลงถ้วยทอง แล้วผูกด้ายแดงเชื่อมข้อมือเราไว้ด้วยกัน ด้ายแดงนั้นอุ่น ราวกับมีหัวใจเต้นอยู่ข้างใน ระหว่างพิธีคำสวดของอาจารย์เทียนดังสอดกับเสียงสะอื้นในความมืด กลิ่นคาวแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เงาของลุงขุน ชายคอหัก และหญิงชื่อนวลปรากฏรอบแท่น พื้นไม้สั่นเหมือนบ้านทั้งหลังมีชีวิต ฉันต้องจับเชือกไว้แน่นเมื่อเห็นชายคอหัก เอื้อมมือเย็นมาสัมผัสเลือดฉัน อาจารย์เทียนสั่งให้เราไปผูกลวดกับหินใต้น้ำเพื่อปิดทาง ไม่ให้วิญญาณย้อนกลับ ฉันกรีดนิ้วอีกครั้ง ปล่อยเลือดหยดลงน้ำพร้อมเม ก่อนที่เงาผู้หญิงผมยาวผิวซีด จะลอยขึ้นจากผิวน้ำมองเรานิ่ง ๆ เมื่อคำว่า คืนคำหลุดจากปาก บ้านทั้งหลังเริ่มสั่น ลมแรงและกลิ่นเลือดหมุนวน จนแทบยืนไม่ไหว เมื่อกลับเข้ามาในตำหนัก แม่สีสงบนิ่งเหมือนได้หลุดพ้น แต่ด้ายแดงที่ข้อมือฉันยังเต้นตามจังหวะหัวใจ อาจารย์เทียนพูดเสียงแผ่วว่า ของคืนแล้วแต่บ่วงยังอยู่ เทียนทุกเล่มดับพร้อมกัน เหลือเพียงเงาแดงของลายเลือดบนพื้น และเสียงหายใจช้าๆของบ้าน ฉันรู้ทันทีว่า พิธีไม่ได้จบลงจริงๆ เพราะเลือดของฉันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำหนักนี้ไปแล้วตลอดกาล